ภารกิจเข้าป่าหาบักยางพี่น้อง ที่นี่ฝนตกบ่ดี ยังบ่ได้เก็บอยู่จ้ะ เฮาสิไปส่องเบิ่งบักยางว่ามีบ่ ยางก็ยังมีป่าอยู่ บางคนก็คือในนี้ก็คือเป็นแบบคนนอกพื้นที่มาหลงป่าที่ประมาณ 2-3,000 ไร่ มาพ้อต้นแล้วค่ะ แต่ว่าจักสิมีหน่วยบ่มี อันนี้เป็นเครือบักยางเลยค่ะพี่น้อง
มีหน่วยดิบหน่วยสุก มีอยู่บ่หลาย
เป็นต้น สวยงาม มาหาหน่วย
โอ๊ย ใส่หลุมก่อน
ปีกายดกกว่านี้จ้ะ ปีนี้เหมือนบ่ค่อยมี ยังบ่สุก บักยางพี่น้อง
หน่วยหนึ่ง หน่วยใหญ่นะ
โอ้ ระวังเหิม เออ พี่น้อง ต้นนี้หลายให้จ้ะ
โอ้
เต็มเลย
ยอดเลย
บักยางเครือจ้ะพี่น้อง เป็นผลไม้ป่าจ้ะ หากินค่อนข้างยาก ป๊าด พี่น้อง ทางนี้เต็มเลยจ้า เครือบักยางจ้ะ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แดด แดดพี่น้องเอ้ย
ไม่โลน
ใจเบิ่งไป เออ
เนี่ยสวยจัง
โอ้ย พี่น้อง สุดยอด ว้าว โอ้ย พี่น้อง เอาละ
โอ้ย หล่น
อ่ะ เก็บไปกิน เฮาบ่จำเป็นต้องเก็บเป็นเครือพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปขาย โอ้ย จังได๋ก็สิเฮ็ดเหี่ยใส่หัวข่อยเด้อ ตึ้งตึ้ง อันนี้เป็นเครือ เครือที่เกิดอยู่ต่ำๆ ได้ให้เบิ่งนี่ นี่ บักยางเป็นหน่วยแนวนี้พี่น้อง อันนี้บ่ทันได้แก่หน่อย นี่เห็นบ่ เป็นเครืออยู่ต่ำๆ ก็มีพี่น้อง เห็นบ่ ต่ำติดดินก็มีจ้ะ นี่บักยางนะจ๊ะนะ นี่ พี่น้อง อันนี้ต่ำๆ อันนี้อยู่ในป่าลึกอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคันบ่แม่นป่าลึกป่านี่ก็คือสิบ่เหลือดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ยเห็นบ่ อยู่ต่ำๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราก็หาย่างเลาะให้เบิ่ง เนี่ย อันนี้ก็เฮิมแน่ละจ้ะ เอ้ย อยู่ต่ำๆ ยังเขียวๆ อยู่จ้ะ ในหน่วยเขียวมันเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ สองหน่วยนี่หน่วยบักใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวต้องให้คุณสาเพิ่นมาเบิ่งไว้ แก่หรือบ่แก่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ต่ำๆ วางอยู่ต่ำๆ จ้ะ
เอา เก็บเอาเอง
อุ้ย พี่น้อง
เหลืองล่ะ ได้ละนี่ ได้แล้วนี่ แต่ว่าเราต้องเก็บแบบนี้ ถ้าเก็บ เก็บไปกินแบบมันสุกนะ
เออ ต้องเก็บแนวนี้เนาะ เอาไปบ่มต้องเก็บแนวนี้พี่น้อง
ที่จริงเก็บเป็น อุ้ย หน่วยก็ได้ แต่ว่า
อันนี้เป็นเครือบักยางเด้อจ้ะ เป็นเครือใหญ่ต้นใหญ่เพิ่น พี่น้อง เครือบักยาง เดี๋ยว หน่วยเต็มอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้สุกจ้ะ มีแต่หน่วยใหญ่ต้นนี่ แต่บ่ทันได้สุก บ่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง จ้า พี่น้อง บักยางจ้ะ บักยาง <laughs> บักยางป่าจ้ะ มาเก็บอยู่ป่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ตึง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 
พอละ ตรงนี้เฮ็ดบางลอยพุ่นนะคือ